สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รูเล็ตเจ๊แต๋วมาแล้วค่ะ
รูเล็ตกดเองของเราวันนี้สูตรก็จะตามนี้เลยนะคะพี่คะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ สูตรนี้ของเราจะลงไปที่สีดำนะคะ ทั้งกระดานแล้วก็กันแถวบนไว้ด้วยนะคะพี่คะหมายเลขที่จะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสีแดง
ยี่สิบเอ็ด
แถวล่าง
แดง
นะคะ สีแดงแถวล่างแล้วก็บวกศูนย์นะคะ ถ้าลงสีแดงแถวบนจะอยู่ที่ทุนนะคะ เราลงไปที่หกสิบใช่ไหมเมื่อกี้ เราลงไปที่หกสิบเราก็ได้ขึ้นมาหกสิบนะ ถ้าลงสีแดงด้านบนนะคะ แต่ถ้าลงสีดำด้านบนมันจะคูณสองนะคะพี่คะอ่าหมายเลขสีดำทั้งกระดานคือหมายเลขที่เราจะได้กำไรนะคะ หมายเลขสีดำทั้งกระดานคือหมายเลขที่เราจะได้กำไร หมายไหนไม่บวกให้กดคูณสองขึ้นไปออกมาที่สามสิบสอง
สามสิบสอง
ออกมาที่สามสิบสองแบบนี้หมายความว่าเราเสียนะคะ
แดง
ถ้าเราเสียให้เรากดเดิมพันซ้ำแล้วก็คูณสองขึ้นไปตรงนี้นะคะพี่คะดูออกไหมแล้วก็กดหมุนนะคะพี่คะเพื่อตามทุนคืนนะคะ มาดูกันว่าไม้นี้จะได้หรือไม่นะคะ หมายเลขสามสิบสามที่ออกมาแบบนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าลงหมายเลขสามสิบสามนะคะ เราจะได้หมุนฟรีนะคะ ออกมาที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อ่าถ้าลงมายี่สิบสี่ดำแบบนี้นะคะ
ดำ
มันจะคูณสองขึ้นไปเห็นไหมคะพี่คะ อ่า เห็นไหมตอนนี้เงินของเราขึ้นไปแล้วนะคะอ่ะขอดูไม้สุดท้ายแล้วกันนะคะ ขอดูไม้สุดท้ายนะคะ ส่วนใครที่ชอบสูตรนี้ก็ตามมาได้เลยที่ลายแทงที่น้องให้ไว้นะคะพี่คะ ส่วนใครที่อยากดูสูตรอื่นที่ทุนน้อยกว่านี้นะคะ ก็ตามไปดูได้ในช่องของเราได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สิบเจ็ด ดำ